สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์บันทึกหน้าสี่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาวลี้คิมฮวงเริ่มต้นอย่างนี้นะครับไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด พระองค์ทรงสถิตในดวงใจไทยตราบนิจนิรันดร์นะครับเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมเวียน บรรจบครบรอบ หก ปีแห่งการเสด็จสวรรคาลัย พระสงฆ์นิกรทั่วหล้าพร้อมใจกันจัดกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า กับพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสที่พระราชทานในแต่ละวโรกาสนับตั้งแต่ครองราชย์เพื่อเตือนสติปวงชนชาวไทยยังคงชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใด ยังคงทรงคุณค่าและใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย เช่น ในบ้านเมืองนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความเป็นปกติสุขเรียบร้อยจึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ นี่เป็นพระบรมราโชวาทในพิธีเปิดงานชุมชนลูกเสือแห่งชาติค่ายลูกเสือวชิราวุธที่จังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ บันทึกต่อมาครับต้องเรียกว่าเป็นความปลื้มปิติของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าทีเดียวนะครับจากทั่วทุกสารทิศต่างก็พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองเพื่อเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับหลังจากนี้ก็ยังคงเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ได้นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับสำหรับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีขนาดความสูง เจ็ดเมตรเจ็ดสิบ เซนติเมตรหรือขนาด สี่ เท่าครึ่งของพระองค์จริง ทรงฉลองพระองค์ด้วยเครื่องแบบทหารมหาดเล็กราชบรรณพรักษาพระองค์หันพระพักตร์ไปทางพระตำหนักสวนจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตถนนศรีอยุธยา หล่อด้วยโลหะสำริดฐานพระบรมรูปตั้งอยู่บนลานรูปไข่ส่วนแท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์เป็นผังแปดเหลี่ยมตามคติพระที่นั่งอัฐิศอุทุมพรราชอาสน์อันเป็นสัญลักษณ์เบื้องแรกแห่งพระราชพิธีบรมราชาภิเษก บันทึกต่อมาครับ กลับประโยคที่ว่าพ่อไว้ใจคนแล้วก็ให้อภัยคนง่ายมาพร้อมกับสองอย่างเลย ส่วนตัวผมอันนี้ไม่ได้เลยยังไงถ้าเราถูกรังแกถ้าผมไม่ได้ผิดผมก็ต้องสู้ แต่พ่อไม่ใช่คนแบบนั้นบางคนเคยหักหลังพ่อสักพักหนึ่งก็มาขอโทษก็ให้อภัยอีกเรื่องนี้ผมตรงข้ามสุดขั้วกับพ่อมากพ่อเขาดีเกินไป หรือประโยคต่อมานะครับ บอกว่าเรารู้ว่ากระบวนการยุติธรรมมันชอบฉีกกฎหมายเล่นถึงเวลาแพ้ก็ล้มเกมมันซะเลยอย่างวันที่รัฐประหารถามว่าเศรษฐกิจเราแย่เหรอไม่นะ วันนี้สิไม่รัฐประหารแล้วเหรอคุณโกหกไปเถอะจะช้าหรือเร็วก็ต้องเจอเรื่องจริงอยู่ดี นี่ก็เป็นอีก บทความหนึ่งเป็นอีกข้อความหนึ่งซึ่งอ่านจากเนื้อหาส่วนหนึ่งในหนังสือที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตร Theory and Thought หรือว่าทักษิณชินวัตรหลักการและความคิดนะครับที่ ลูกๆเนี่ยเขาพูดถึงพ่อแมว วันที่โดนยึดอำนาจเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่แหละครับในมุมของพ่อลูกเนี่ยก็ดูรักใคร่กันดีนะครับแต่ขณะเดียวกันพานนึกถึงเวลาที่เกิดเหตุตอนนั้นอาชญากรรมต่างๆในบ้านเมืองอย่างเช่น คดีทำร้ายร่างกาย คดีฆ่าคนตายหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการทุจริตฉ้อโกงเนี่ยพอสื่อไปสัมภาษณ์ครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดกับผู้ก่อเหตุก็มักจะบอกในทำนองเดียวกันว่าลูกหลานหรือพี่น้องหรือพ่อแม่ของตนเนี่ยเป็นคนดี น้อยนักที่จะได้ยินคำว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนเลวหรือว่ามีพฤติกรรมที่แย่อยู่แล้ว นิยามของคนดีกับครอบครัวของสังคมเนี่ยนะครับบางครั้งอาจจะใช้ตรรกะที่ต่างกันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าวันเสาร์นี้ บูธร้านหนังสือจะแตกหรือเปล่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปแจกลายเซ็นมาแล้วเมื่อช่วงค่ำวันพุธนะครับที่บูธในงานมหกรรมหนังสือที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แต่ว่านั่นเนี่ยแค่เรียกน้ำย่อยนะครับเพราะว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ยอยู่ที่วันที่สิบห้าตุลาคมครับ ห้าโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มสองชั่วโมงเต็มเรียกว่าตั้งจอมอนิเตอร์ให้สาวกแฟนคลับที่ซื้อหนังสือคุยกับทักษิณตัวเป็นๆผ่านระบบออนไลน์จากดูไบกันเลยแต่ยังโชว์ล้ำให้สมกับความเป็นเจ้าพ่อโทรคมนาคมด้วยการแจกลายเซ็นออนไลน์ซะด้วยนะครับ บันทึกต่อมาครับว่าด้วยเรื่องของคนพัทลุงอย่างนฤทธิ์ ขำนุรักษ์สสพัทลุงห้าสมัยนะครับซึ่งได้รับการเสนอชื่อ ให้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือว่ามทสองแทนนิพนธ์บุญญามณีไปแล้วนะครับหัวหน้าจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ตอนนี้ส่งชื่อถึงมือบิ๊กตู่เรียบร้อยพร้อมกับตอบกลับได้ว่าขอให้รอจังหวะนิดหนึ่งจากนี้ก็เป็นการไปตามขั้นตอนต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติของว่าที่รัฐมนตรีเพื่อให้ถูกต้อง ตามกฎหมายซะก่อนก่อนที่จะเสนอชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบังเอิญว่าสอดรับกับช่วงเวลาที่สมคิด จาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยหอบคณะไปเหยียบถิ่นพัทลุงพอดีนะครับก็มีแกนนำคนสำคัญแล้วครับอย่างนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงแปดสมัยและก็เป็นอดีตแม่ทัพภาคใต้ของพรรคพระแม่ธรณีนะครับวันนี้ประกาศว่าจะล้มบ้านใหญ่จะปักธงสร้างอนาคตไทยแทนที่ประชาธิปัตย์ เดิมพันกันด้วยสงครามครั้งสุดท้ายของตัวเองนี่แหละครับเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าหากว่าทำไม่ได้ดังที่ลั่นวาจาเอาไว้ก็ต้องปิดฉากทางการเมืองไปโดยปริยาย นิพิฏฐ์ยังสวมบทโหนการเมืองด้วยนะครับมีการฟันธงว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะอยู่ไม่ครบวาระหรอกครับเรียกว่าเป็นการเดาใจบิ๊กตู่ที่เลือกใช้ยุทธวิธีของโจโฉคือผู้ไม่ยอมให้โลกทรยศและจะชิงยุบสภาก่อน ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดดไลน์สำหรับสสที่จะย้ายพรรคเพื่อเข้าสังกัดพรรคใหม่ครบ เก้าสิบ วันก่อนครบวาระของสภาคือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมายพรรคการเมืองนั่นแหละครับ ลองคำนวณเวลากันเล่นๆนะครับเผื่อโหนนิพิฏฐ์จะแม่นจริงก็เท่ากับว่ามทสองคนใหม่เนี่ยอาจจะอยู่ในตำแหน่งแค่สองเดือนแค่นั้นแหละครับไม่รวมเวลาที่จะได้รับการรักษาการในช่วงเลือกตั้งนะครับ